กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ เทปนี้นะครับก็เป็น part ที่ สอง ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะฮะที่เราค้าง quest ของเรา NPC เอาไว้ที่ว่าการที่จะเดินเนื้อเรื่องต่อเราจำเป็นที่จะต้องกำจัดแมสเมอร์นะครับและนี่ครับเรามาเริ่มกัน อี พี ที่สองฮะ เรามาสู้กับแมสเมอร์จอมเสียบครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะมา summon NPC ผู้มีเขาได้นะครับ เพราะว่าเราได้เดินเนื้อเรื่อง quest ของเขามาเนาะ ในการต่อสู้กับแมสเมอร์นะครับเราสังเกตเห็นว่าความแค้นส่วนตัวของผู้มีเขานะครับที่เขาบอกว่าแมสเมอร์ได้มาเผาประชาชนบ้านเมืองของเขานะครับ เขาก็แค้นเป็นการส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นการที่เราทำ quest ต่อเนื่องมานะครับเราก็จะได้เขามาร่วมสู้ในสงครามครั้งนี้ด้วยครับจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมให้ดูตอนที่ว่าเรากำลังจะเลือกฝั่งว่าจะเป็นเลด้าหรือว่าจะเป็นผู้มีเขานะครับที่มันจะเป็นข้อความสีแดงกับสีทองจำได้ไหมฮะตรงนั้นผมบอกว่าอย่าไปสนใจนะครับให้เราข้ามไปเลยเพราะฉะนั้นเราถึงจะได้ผู้มีเขามาช่วยในสงครามครั้งนี้ครับ ท่านแม่มาริกา ข้าขอสาปแช่งท่าน หลังจากกำจัดแมสเมอร์ได้นะครับเราก็จะได้ความทรงจำของจอมเสียบกับเชื้อไฟแห่งแมสเมอร์นะครับซึ่งก็อาจจะเป็น item quest ที่เราจะต้องนำไปใช้ครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนั่งจุดพรครับแล้วกลับมาคุยกับท่านผู้มีเขาท่านนี้ เห็นหรือเปล่าวาระสุดท้ายของแมสเมอร์ไออสรพิษน่ารังเกียจสิ้นลมด้วยหน้าตาอัปลักษณ์ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาคุยกับเลด้านะครับแล้วเขาก็จะบอกเราว่า
Ah, there you are.
อ๋อเจ้านี่เองมาพอดีข้ามีเรื่องจะบอก
I've made up my mind. The nonsense is no longer need to wonder.
ไม่จำเป็นต้องกำราบท่านผู้มีเขา แล้ว
With his grudge against Sir
พอล้างแค้นแมสเมอร์ได้สำเร็จคม
settled, blade bent by wrath.
ดาบของเขาก็คลุ้มคลั่งไปเสียแล้ว
Wherever he goes, he remains
สภาพแบบนั้นปล่อยไว้เดี๋ยวก็หาที่ตายเองไม่จำเป็นต้องเสียเวลาลงมือ
Unruly emotions only lead to
โทสะจะรั้งให้ทำให้ทุกข์ทน
all the more reason we need someone like Miquella
พวกเราจึง จำเป็นจะต้องมีท่านมิเคล่ายังไงล่ะ
Who else, I wonder?
มีใครอีกบ้างนะ
I don't enjoy casting suspicion on
ข้าเองก็ ไม่อยากสงสัยคนที่เคยเป็นสหายกัน
former comrades,
หรอก
but it's a small sacrifice in the scheme.
แต่เรากำลังจะทำการใหญ่ข้าไม่อยากจะมีเรื่องค้างคาใจ
We must prove it against all doubt.
นะเขาก็ถามเราว่าสงสัยใครอีกบ้างนะครับให้เรากลับมานั่งที่จุดพรครับแล้วก็กลับไปคุยกับเขาครับ คราวนี้เขาจะบอกนะครับว่าเขาสงสัยใคร นะฮะ
Ah, there you are. I'm afraid Sir Ambac will have to be next.
อ๋อเจ้านี่เองข้าเกรง ว่าท่านอันบักจะเป็นรายต่อไป
He insists that he remains
แม้ตอนนี้ท่านจะเรียกตัวเองว่าเป็นทหารเฒ่าปลดระวาง
But in his day,
แต่ในอดีตท่าน เคยเป็นอัศวินเลือดบริสุทธิ์แถวหน้าผู้มีชื่อเสียงขจรขจาย
he was a feared commander of who cleaved open
และเคยฟาดฟันท่านมิเคล่าด้วยคมดาบโลหิตมาแล้ว
blade. He claims he hasn't the spirit to take up the sword again,
เท่าที่ได้ลองพูดคุย ใจท่านยังโรยลาเกิน กว่าจะจับดาบ
but I doubt it'll be very long
อีกครั้งแต่ข้าก็หวั่นใจว่า สักวันท่านอาจจะ
before he recalls, as I have,
เป็นความกระหายเลือดที่ท่วมท้นในอดีต
of blood
เหมือนอย่างข้ายังไงเล่า
before he can't be left.
ปล่อยเอาไว้คงอันตรายเกินไป คราวนี้ให้เรากลับไปที่คลังเก็บเมล็ดตรงนี้ครับไปคุยกับผู้เฒ่าอันบักครับ แต่เมื่อเรามาถึงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้นะฮะผู้เฒ่าอันบักไม่อยู่แต่จะมีข้อความสีแดงกับสีทองครับ ถ้าเราเลือกสีแดงเราจะเป็นการเข้าร่วมกับเลด้ากำจัดอันบัคแต่ถ้าเกิดเราเลือกสีทองจะเป็นการเข้าร่วมกับอันบัคเพื่อต่อสู้กับเลด้าครับผมแนะนำให้เพื่อนเลือกอันสีทองนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะเราจะได้เท่าอันบัคมาช่วยเราในการสู้กับ last boss ของ dlc ครับ
Apprehension.
มา อ่า หวาดกลัวท่านโลเลไม่รู้จะออกหัวหรือก้อย จะล้างบางกันก็ไม่เว้นกระทั่งทหารแก่ๆเลยหรือ ละเอียดรอบคอบสมกับเป็นท่านเลด้า และก็ต้องยอมรับว่าข้ายังสับสนลังเลใจอยู่ และข้าจะไม่ขอยอมตายจนกว่าจะได้รู้ความจริง เจ้าเองก็พิลึกคนไม่มีใครบังคับให้เจ้ามาช่วยคนแก่ผู้สับสนอย่างข้าเสียหน่อย แต่ก็ขอขอบคุณที่ช่วยข้านะทีนี้ข้าคงได้มีโอกาสคว้าชัยในภายภาคหน้า เจ้าเองเลือกฝ่ายแล้วอย่างนั้นหรือข้าคิดผิดสินะ
No. To challenge
ที่หันมาเป็นศัตรูกับเจ้าทั้งสอง
I take my leave.
คราวนี้ข้าจะขอถอยก่อนก็แล้วกัน ท่านเลด้าข้าขอฝากท่านมิเคล่าด้วย ครับผม quest ของอันบัคเลด้าก็พักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวมันจะมีเนื้อเรื่องต่อนะฮะแต่ตอนนี้ให้เรามาหา npc ธิโอลิเย่ ตรงนี้ครับ เจ้าไม่เป็นอะไรเลยหรือทั้งที่มนต์เสน่ห์แตกสลายไปแล้วแท้ๆข้าน่ะแทบแย่นึกถึงแต่เรื่องที่ไม่ควรนึกนึกถึงท่านทริน่าทั้งรูปร่างกลิ่นกายมนต์เสน่ห์ที่เชิญชวนสู่นิทราอันมืดมิด ท่านมิเคล่าคงเย้ยหยันข้าที่ตกเป็นทาสรักของนางทั้งทั้งที่รู้ว่าท่านทอดทิ้งร่างครึ่งนั้นไปแล้ว แต่ข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วต่อให้ต้องทิ้งทุกสิ่งอย่างข้าก็อยากพบท่านทริน่าอีกสักครั้ง ครับผมต่อจากนี้นะครับเราจะเริ่มเดินทางไปหาเซนต์ทริน่านะครับผมจะให้เพื่อนๆเริ่มจากจุดนี้ครับจุดพรหน้าป้อมปราการครับแล้วก็ให้วิ่งลงมาตามเส้นทางตรงนี้ครับ มาถึงจุดนี้เบี่ยงออกไปทางขวาครับเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีเป็นค่ายอยู่ใช่ไหมฮะวิ่งทะลุค่ายไปเลยครับ พยายามหลบเจ้าพวก monster ทหารยามตรงนี้นะฮะ นี่ครับก็วิ่งตรงลงต่อไปเลยครับไปตามเส้นทางทิศใต้หรือตัวอักษรตัว S ครับ แล้วก็เบี่ยงมาตามเส้นทางตรงนี้ฮะ เราจะวิ่งผ่านเจ้าพวกยักษ์ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับจะเป็นพวกยักษ์แคระพวกนี้ฮะ อืม ด้านหน้าจะมีบึงพิษครับอยู่ทางทิศตะวันออกตัว E ครับ วิ่งตรงไปครับ อ่ามาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีเส้นทางให้ไปต่อฮะนี่ครับเพื่อนๆระวังระวังระวังตกนะครับ ด้านหน้าจะมีบึงด้วยกันสองบึงครับบึงทางตรงกับบึงทางซ้ายครับให้เพื่อนๆเลาะมาทางบึงทางซ้ายครับ แล้วก็ไปให้สุดครับเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้ครับจะมีกับดักพิษแล้วก็พวกกีกี้ที่ลอบสังหารใช้กับดักพิษอย่างเงี้ย ก็วิ่งตรงไปไม่ต้องสนใจเขาครับลงมาเพื่อนๆจะเห็นปูตรงนี้ถูกแล้วครับจะเป็นบึงครับ ลงไปแล้วก็เลาะไปทางซ้ายฮะจะมีดอกไม้พิษครับเป็นแลนด์มาร์ควิ่งทะลุช่องตรงนี้ไปได้เลยฮะ อ่าเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้เพื่อนๆเลาะมาตามเส้นทางทางซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งต่อไปครับ ลงไปด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็จะมีเป็นธารน้ำไหลอยู่เนาะ มีไอเทมให้เก็บครับ ธุลีวิญญาณฮะ ไปต่ออีกช่องครับ ตรงนี้จะมีจุดพรครับ แตะพรให้เรียบร้อยครับ เซฟจุดไว้นะฮะตรงนี้นะ อ่ะ ไปต่อครับ มาถึงตรงนี้ครับ จะเป็นลานโล่งๆนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าผาน้ำตกครับ อ่า ให้เพื่อนๆตรงไปอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ ค่อยๆกระโดดไปนะครับ ระมัดระวังฮะ อ่า กระดึบกระดึบไปนะฮะ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ตรงไปครับ ตรงนี้ให้เลาะลงทางขวาครับ ด้านหน้ามีพวก อ่า นกเพลิงพูดอย่างนี้นะฮะ ก็เลาะเลียบๆไปด้านขวาก็ได้ครับ ตรงนี้จะมีเป็นชะง่อนผาครับ กระโดดไปฮะ ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้มันกำลังเป่ามาแล้วฮะ นี่ โดนนิดโดนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เลาะไปเรื่อยๆครับ อ่า เป้าหมายของเราคือจุดพรที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นครับ อ่า ตรงนี้ก็ค่อยๆขยับไปนะครับ ก็จะมีโขดหินให้กระโดดต่อลงไปฮะ อืม นี่ จุดนี้แตะพรให้เรียบร้อยครับ เส้นทางเดินค่อนข้างจะยาวไกลนะครับ อันนี้เป็น อ่า เข้ามาในส่วนของ Quest ธิโอลิเย่แล้วนะฮะ ธิโอลิเย่ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ quest ของเขาสำเร็จนะครับ เราจะได้เขามาช่วยในการสู้กับ Last Boss เช่นเดียวกับอันบัคครับ เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำนะครับ อ่า เทปนี้จะเป็น part ที่สองก็ถ้าเพื่อนๆทำทั้งของอันบัคทำทั้งของ ธิโอลิเย่นะครับ เวลาเพื่อนๆเจอกับ Last Boss ของ dlc ครับ เพื่อนๆก็จะอาจจะสบายขึ้นนะฮะ เออ <laughs> ไปกันต่อครับ เป้าหมายของเราคือลงใต้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ มาถึงตรงจุดนี้ครับ วิ่งมาด้านหน้าครับ เราจะสังเกตเห็นว่าด้านหน้ามีเจ้ายักษ์ตะกร้าเพลิงแล้วก็มีปูครับ ให้เพื่อนๆเลาะมาทางขวาแบบนี้ครับ ชิด ชิดผนังด้านขวาไปเลยนะฮะ ตรงนี้ค่อยๆวิ่งไปนะครับ ระวังเจ้ายักษ์ตะกร้าเพลิงด้วยนะฮะ นี่ครับ มันเริ่มเตะไฟแล้วใช่ไหมฮะ เราเลาะไปเรื่อยๆ เราจะเห็นพื้นที่ที่เป็นสีม่วงสีน้ำเงินอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ถูกแล้วฮะ เข้าสู่พื้นที่เป็นช่องตรงนี้ครับ แล้วก็จะเข้าสู่ชายฝั่งทะเลสีครามครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆแตะพรไว้ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มวิ่งกันต่อครับ นี่ตรงนี้คือแผนที่ของชายฝั่งทะเลสีครามนะครับ แต่เรายังไม่ได้เศษชิ้นส่วนแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะครับ อ่ะ เช่นเคยครับ ไปตามเส้นทางทิศใต้หรือตัว S นั่นเองครับ ตรงนี้ก็วิ่งตรงยาวๆไปเลยฮะ ไม่ต้องไปสนเจ้าพวก monster ข้างทางนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะสำรวจเดินเล่นก็ได้นะฮะ เพราะว่าเมื่อเพื่อนๆวิ่งมาด้านหน้าอย่างนี้ครับ อ่า เพื่อนๆเห็นอะไรอยู่บนท้องฟ้าไหมฮะ นี่ <laughs> หันกลับไปดูครับ มังกรหนึ่งตัวครับ อ่ะ ไปกันต่อฮะ ตรงไปตามทิศใต้ครับ ขึ้นมายังบนพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีเป็นเสาแมปแผนที่ครับแล้วก็จะมีแผนที่วางอยู่ครับ ชิ้นส่วนเศษแผนที่ของพื้นที่ชายฝั่งสีครามครับ ซ้ายมือเราจะเห็นว่ามีกางเขนของมิเคล่าวางอยู่ครับและแน่นอนว่ามันจะต้องมีเศษพฤกษาเงาและจุดพรครับ อ่าข้าได้ทิ้งความลังเลไว้ณที่นี่นะครับ ก็ นี่ตรงนี้จะมีต้นอ่อนเลือดน้ำหวานด้วยนะ แต่จุดพรครับ อัพ พฤกษาเงาให้เรียบร้อยนะครับและเส้นทางที่เราจะไปต่อครับคราวนี้เราจะไป West นะครับเส้นทางทิศตะวันตกฮะตัว W ครับ วิ่งตรงไปเลยฮะ พยายามดูแมปดู เข็มทิศนะครับเราจะไม่งงนะฮะ อ่ะวิ่งตรงต่อไปเรื่อยๆครับจะเข้าสู่พื้นที่ที่มีเจ้าพวกหนอนพวกนี้ฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะมีเป็นยักษ์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นดงหนอนหัวแดงฮะ ตรงนี้มันโจมตีเราแน่นอนครับพอไปถึงนะครับเข้ามาบริเวณจุดนี้ให้เพื่อนๆวกกลับไปทิศใต้เช่นเคยครับนี่ฮะเราจะเข้าสู่พื้นที่ซากโบราณสถานตรงนี้ครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นไอเทมวางอยู่หนึ่งชิ้นฮะ เก็บครับผมเป็นดอกระฆังแก้วสุสานขั้นที่แปดนะครับ ยังคงเลาะต่อไปครับเส้นทางทางทิศใต้หรือตัว S ตรงนี้ฮะ มันจะมีเป็นหลุมขนาดใหญ่ด้านหน้าเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงอะไรตามหลังมาอยู่ เสียงอะไรฮะดูแป๊บหนึ่ง ไม่มี <laughs> นะครับตรงนี้จะเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับคล้ายๆกับตรงที่เป็นหลุมอุกกาบาตตอนที่เรากำจัดนายพลราดานแล้วก็เดินทางลงไปโนครอนนครนิรันดรจำได้ไหมฮะ ตรงนี้ก็ค่อยๆลงไปนะครับแต่ต้องบอกว่าเพื่อนๆเห็นไอ้พวกนั้นไหมฮะที่เกาะอยู่ตามผนังฮะ มันเป็นคล้ายๆตัวสไลม์ ที่เป็นอ่า เหมือนที่เราเจอที่โนครอนอย่างเงี้ยหยึกยื้อหยึกยื้ออย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ต้องไปหัวร้อนนะครับค่อยๆลงไปนะ มันยังคงมีเวลาให้เราได้ขยับอยู่นะครับ ถ้าจะมาตรงนี้ปรับเวลาเป็นกลางวันก็ดีนะครับเนี่ย และผมก็จะเปิดตะเกียงไว้ที่ ตัวละครของเราไว้ตลอดนะเพราะว่า เดินทางบางครั้งมันมืดจนเกินไปเรามองไม่เห็นเนาะ นี่ครับ ค่อยๆเลาะลงไปครับพยายามหาพื้นที่ครับ นี่ อ่าด้านนี้ก็มีเจ้าพวกตัวสไลม์พวกนี้นะฮะ ลงไปครับ อ่าเราเห็นจุดพรแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันว่าจะลงทางไหนฮะ อ่าค่อยๆขยับไปครับนี่นี่นี่ ฝั่งนี้ลงไม่ได้ครับต้องไปลงฝั่งนู้น เฮ้ยระวังฮะระวัง ลงไปครับ อืม ดอกบัวสีม่วงเข้มนะ นี่และแล้วเราก็ลงมาถึงจุดพรครับ นี่ ไปกันต่อนะครับตรงนี้เรายังเรียกทอเรนได้หน่อยนึงนะด้านหน้าจะมีเส้นทางให้ไปต่อครับและตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องวิ่งเข้าไปเองแล้วครับ นี่ ตรงต่อเข้าไปเลยนะฮะ ออกมาด้านนอกจะมีเป็นโถงขนาดใหญ่ครับและตรงนี้หลุมใหญ่โลงหินนะ ก็จะเป็นพื้นที่เห็นไหมฮะมันเป็นเหมือนโลงหิน อ่ามีจุดพรครับแต่จุดพรให้เรียบร้อยครับ เข้าสู่พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะไปทางด้านขวาครับ ไปกันต่อฮะ อ่าระมัดระวังนะครับตรงนี้จะมี monster พวกยักษ์เลือดแบบนี้นะครับหนึ่งตัว นะครับก็กำจัดให้เรียบร้อยครับ อืม drop item ไว้ด้วยนะนี่เป็นส้อมอสูรโลหิตฮะอ่าตรงนี้ระวังนะครับเป็นเหวนะฮะวิ่งตกลงไปอาจจะตายได้เนาะ ดูก่อนนะ ลูกธนูแห่งทรีนานะครับ นี่จะมีพวกอสูรโลหิตครับ นี่ โดนคมดาบทองเข้าไปก็หงายเงิบเหมือนกันนะ ค่อยๆขยับไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนรุมได้ถ้ามันยืนเป็นกระจุกนะ <laughs> อ่าพื้นที่ตรงนี้ครับ หินตกหินร่วงนะ ลงมาด้านล่างนะครับดูให้ดีก่อนนะ เฮ้เฮ้ ซ้ายมือเห็นไหมฮะซ้ายมืออสูรโลหิต หนึ่งตัวนู่นสองตัว ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะสามตรงนี้นะครับ อืม อ่ะ ไปครับ อืม นี่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สามเมื่อสักครู่ อืมตรงนี้อีกสอง ตัวนี้ก่อนอยู่ใกล้อยู่ใกล้ ฟับ ตัวที่สี่ อืม เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ด้านหน้าจะมีจุดพรนะฮะ ดูลักษณะโลงหินอยู่ด้านหน้านะเห็นไหมฮะ นี่ หลุมใหญ่โลงหินครับเราก็วิ่งขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับ มีนกครับ จะพวกนกเพลิงพูดอย่างเงี้ย อ่าฝั่งนี้ก็ยังมีอีกตัวฮะ เรียบร้อยฮะ หลังจากกำจัดสองตัวนี้ได้แล้วนะครับให้เพื่อนๆมาฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายฮะ กระโดดลงไปเลยครับ ด้านหน้าจะมีตัวหนึ่งฮะ อืม อ่าเรียบร้อยฮะ ไปเก็บตัวฝั่งขวาครับ ตรงนี้ต้องระวังนะ อืม คราวนี้ เส้นทางที่เราจะมุ่งไปต่อนะครับเราจะเจอเจ้าพวก ก้อนหินเป็นหนอนศิลาพวกนี้เห็นไหม ด้านบนจะมีตัวหนึ่งที่ปล่อยเป็นแสงเลเซอร์มานะครับก็ให้หลบให้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวด้านบนก่อนดีกว่า นี่ครับ อืมระมัดระวังนะอืมโดน สวบเข้าไปนะเข้ามาประชิดตัวมันจะยิงไม่โดนเรานะ โอ้โหแต่ต้องระวังเจ้าพวกนี้ด้วยดูดูเลือดผมนะมันฟาดทีสองทีนี่จะหมดแล้ว ต้องขโมยเลือดมันมา แหม แนะนำว่าให้ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องหัวร้อนนะ หรืออาจจะวิ่งรวดเดียวก็ได้นะครับ แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อ่า ตรงนี้มี หนอนพวกนี้นะครับ แล้วก็มีหนอนตัวที่ทำระเบิดนะครับ นี่ ไอ้พวกกลมๆเป็นก้อนพวกนี้ระเบิดนะครับ นั่นคือเส้นทางที่เราจะไปต่อเนาะ นี่ ไปตามเส้นทางนี้ ระมัดระวังเจ้าพวกเลเซอร์ด้วยนะครับ อันนี้เลาะมาทางซ้ายครับ หลบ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 เลเซอร์มันนะ ดูมันยิงสิ โอ้โห ประชิดตัวเรียบร้อยครับ ไหน นั่นคือเส้นทางไปต่อครับ ไปทางขวาครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ จะมีนกเพลิงพูดนะ กำจัดให้เรียบร้อยครับ ดูยังคงยิงไม่หยุดนะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ บนหัวนี่แน่เลยนะ ขึ้นไปครับ นี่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  อืม เรียบร้อยฮะ ไปต่อครับด้านหน้า ด้านหน้ามีอยู่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ ต้องรีบเคลียร์นะไอ้พวกนี้อันตรายเหลือเกินนะ พื้นที่ด้านล่างจะมีเจ้าพวกก้อนหินระเบิดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรีบหลบลงมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเป็นจุดพรครับ เรามาถึงจุดนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ ดูเลือด <laughs> เออ อ่ะ ไปต่อครับ จากจุดนี้เพื่อนๆก็วิ่งสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงด้านหน้าครับ เป็นเงาลูกผสมสิงโตอย่างนี้ครับ ก็กำจัดเขาไว้เรียบร้อยครับ และหลังจากเพื่อนๆกำจัดก็จะได้เป็นวงแหวนแสงซ้อนทับครับ อ่า เป็นมนตราอีกตัวหนึ่งนะครับ มาถึงจุดนี้กระโดดขึ้นมาด้านบนครับ และพอมาถึงจุดนี้ฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราจะเริ่มมองเห็นแสงของพรแล้วนะฮะ ไหนใครบอกว่าเป็นผู้มัวหมองไร้พรนะ นี่เรายังคงมองเห็นแสงของพรอยู่นะครับ จากจุดนี้วิ่งเข้าไปด้านในเลยครับ ตรงนี้ก็มาสุดทางแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่มีทางไปต่อ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องขึ้นมาตรงบริเวณหัวของนี่ครับรูปปั้นฮะ แล้วก็ลงไปเลยครับ แหม ให้ทะลุช่องไปนะ <laughs> เข้าสู่พื้นที่ด้านล่างครับ นี่มันเป็นบึงอะไรสักอย่างนะ และตรงนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหมันมีตัวอะไรมาแล้วฮะ อัศวินโคลนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถซัมมอนมาช่วยเราได้นะ แล้วก็หลบให้ดีนะครับ มันค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะ เห็นไหมฮะ อืม โอเคครับ อาจมคุงเข้าไปลุยแล้วนะ เราก็ใช้อ่าเพลิงช่วงชิงของอาวุธแห่งไรขาดนะครับ มาสู้กับมันนะ ถ้าอัพ อ่า ค่าศรัทธาสูงๆ มันก็จะทำให้อาวุธนี้แรงด้วยนะ ไปซะ อัศวินโคลน ความทรงจำของโคลนตุ่ม แหม ก็มีจุดพรเกิดขึ้นครับ ให้เพื่อนๆแตะจุดพรตรงนี้ครับ นั่งรีเซ็ตให้เรียบร้อยครับ วิ่งตรงต่อไปด้านหน้าครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะวิ่งเข้าไปต่อครับ พื้นที่ด้านในเป็นลักษณะคล้ายๆกับห้องโถงนะฮะ แล้วก็มีดอกไม้อะไรสักอย่างอยู่นะฮะ อ่า มันก็จะมีข้อความนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็วาร์ปกลับไปหาธิโอลิเย่ครับ เพราะว่าเราเจอเบาะแสอะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเซนทรีนาที่ธิโอลิเย่ตามหาก็ได้ครับ
Oh,
เออ คือ
I have something I wish to tell you.
ข้าควรจะบอกเจ้าเอาไว้
I'm heading south.
ว่าข้าจะ มุ่งหน้าไปทาง
I recall something Sir said.
ใต้ข้าเพิ่งนึกออกเรื่องที่ท่านมัวเคยบอก
I discovered pink purple
ไว้ มีดอกบัวสีม่วงเข้มบานที่ชายฝั่งทาง ใต้
That must be where Sir Trina
ท่านทริน่าน่าจะถูกทิ้งไว้ที่นั่น ครับผม และหลังจากนี้นะครับ เราก็จะวาร์ปกลับไปยังจุดเดิมครับ จุดตรงนี้ฮะ ที่เราเจอกับเซนทริน่าเมื่อสักครู่ครับ อ่ะ วิ่งเข้าไปครับ คราวนี้นะครับ ธิโอลิเย่เขาก็จะเดินทางมาหาทริน่าแล้วนะครับ โอ้ ท่านทริน่า มันช่างนุ่มลึกและสุกงอมอะไรเยี่ยงนี้ ทั้งพิษและนิทราอันแสนหวานของท่าน
Oh, please, let me hear your voice.
ได้โปรดให้ข้าได้ยินเสียงของท่านเถิด เราก็พูดคุยนะ อ้าว เจ้าก็มาเหมือนกันหรือ
And you too must have paid a visit to Saint Trina's garden.
สวนบุปผาสีม่วงเข้มของท่านทรีน่า
I'm drifting
ตอนนี้ข้ากำลังเข้าสู่นิทราด้วยพิษของท่านทรีน่า
Soon I will.
เพื่อจะได้ฟังเสียงที่สูญหายไป
Let me be.
ช่วยรอก่อน อย่าเพิ่งกวนข้าล่ะ อ่า หลังจากนั้นให้เราเข้าไปยังต้นดอกไม้นี้ครับ ให้เลือกฟังก์ชันดูดน้ำหวานฮะ นะครับ และเมื่อเราดูดน้ำหวานฮะ เรียบร้อยฮะ หยุดได้ <laughs> ก็หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวิ่งกลับมาทำเหมือนเดิมฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ไดอะล็อกจะเปลี่ยนไปนะฮะ ก็เลือกดูดน้ำหวานเหมือนเดิมครับ อ่า รอบที่สองแล้วนะ อืม ยังคงไม่มีอะไรฮะ รอบที่สามเลือกดูดน้ำหวานอีกครั้งครับ ตรงนี้คือเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะว่า เอ๊ะ ทำไมตายแล้วเขาไม่คุยกับเรานะ เออ เพราะว่ามัน มันยังไม่ถึงรอบกำหนดของมันเนาะ ตอนนี้รอบที่สามแล้ว คราวนี้รอบที่สี่วิ่งเข้าไปครับ จะได้ยินข้อความ ท่านทริน่าเหตุใดจึงไม่ยอมให้ข้าได้ยินเสียงของท่าน ได้โปรดมอบพิษให้ข้าอีก
That I might drift
ข้าจะเข้าสู่ห้วงลึกแห่งนิทรา
Perhaps then you
และได้โปรดให้ข้าได้ยินเสียงของท่านเถิด พูดคุยครับ อ่า รอบนี้เมื่อกี้เป็นรอบที่สี่เนาะ ให้เราเลือกดูดน้ำหวานไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเดินเนื้อเรื่องนั่นเองฮะ อ่า ก็ไปต่อครับ อืม คราวนี้นะฮะ เราก็จะเห็นจะมีข้อความขึ้นมา หยุดมิเคล่าที
Stop.
อย่าให้เด็กคนนั้นได้ขึ้นเป็นเทพ
To God.
อันนี้เป็นเสียงของเซนทรีนานะ อ่ะ คราวนี้เราก็กลับมาอีกรอบครับ ก็ดูดน้ำหวานเหมือนเดิมครับ ทำไปเรื่อยๆนะตรงนี้ อืม เขาก็จะบอกว่าการได้เป็นเทพไม่ต่างอะไรกับการถูกจองจำ
A caged
ไม่มีใครช่วยเทพที่ถูกจองจำได้
beyond saving.
คราวนี้ให้เราบอกธิโอลิเย่ถึงข้อความของทริน่าครับ
Please,
บอกคำกล่าว
to lie to me.
อย่าคิดที่จะหลอกกันเสียเปล่า ข้าคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่เจ้า มีเพียงข้าที่จะได้หลับไหลเคียงข้างท่านทริน่า เจ้าไม่มีวันได้ยินเสียงที่ข้าได้ยิน ดังนั้นอย่าคิดจะหลอกลวงกันเลย มิฉะนั้นข้าจะไม่ให้อภัยเจ้า บอกคำกล่าวฮะ หยุดนะ
I cannot believe
นี่มันหยามกันชัดๆข้าไม่ให้อภัยเจ้าแน่
And I will
อ่ะ เราไปหาเบาะแสเพิ่มเติมครับ ดูดน้ำหวานเหมือนเดิมครับ คราวนี้มาดูข้อความที่เซนทริน่าได้บอกเราฮะ
You must
ช่วยสังหารมิเคล่าที
grant him
ได้โปรดอภัยให้เขาเถิด นะครับ คราวนี้นะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องสู้กับธิโอลิเย่แล้วครับ เพราะธิโอลิเย่บอกว่าเราเหยียดหยามนะ และเขาก็บุกรุกเรามาครับ อ่า คือเซนทริน่าได้บอกให้เราไปกำจัดมิเคล่านะครับ เพราะว่ามิเคล่าเป็นอีกครึ่งหนึ่งของเซนทริน่า เพราะฉะนั้น เขาไม่อยากให้มิเคล่าต้องถูกจองจำครับ ให้เราไปปลดปล่อยมิเคล่าครับ แต่ว่าเจ้าธิโอลิเย่นะครับ เขาก็มีความรู้สึกว่าทั้งมิเคล่าและเซนทริน่าก็ยังคงเป็นคนเดียวกัน เพียงแค่แยกร่างออกมา ก็เลยมองว่าเราลบหลู่นะครับ ก็หลังจากกำจัดธิโอลิเย่ครับ ก็ให้กลับไปพูดคุยกับเขาครับ บริเวณพื้นที่ที่เดิมฮะ อ้าว เจ้านี่เอง ข้าช่วยอะไรไม่ได้เลยจริงๆด้วย
Weak as a kitten.
แรงก็น้อย สมองก็ไม่ค่อยมี
Dying disgraces
ไม่มีทางกอบกู้ชื่อเสียงตัวเองได้เลย ช่วยบอกข้าที
Assuming you spoke
หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง
What did Citrina
ท่านทริน่าบอกว่าอะไรหรือ บอกคำกล่าวฮะ
You
อ่า เจ้านี่มันใจเหี้ยมเหลือเกิน ราวกับออกมาจากฝันร้ายก็ไม่ปานนะ เรื่องแบบนั้นไม่มีทางเป็นไปได้แน่
Could he?
ใช่ไหม ท่านทรีน่า ให้ข้าได้ยินเสียงของท่านเถิด ในห้วงนิทราอันนิรันดร์
Citrina.
ท่านทรีน่าให้ข้าได้ยินเสียงของท่านเถิด ในห้วงนิทราอันนิรันดร์นะ อ่ะ ตรงนี้ก็ตุเย่อีกรอบฮะ ดูดน้ำหวานครับ เรียบร้อยฮะทริน่ายังคงยืนยันคำพูดเดิมไหมเอ่ย นี่ครับเขาก็จะบอกเราว่า ช่วยสังหารมิเคล่าที นะฮะก็กลับเข้าไปครับ ตรงจุดนี้นะฮะพูดคุยกับธิโอลิเย่ฮะจนมันไม่ขึ้นข้อความเป็นแบบนี้ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ธิโอลิเย่มาไว้ช่วยเราในศึกสุดท้ายของ dlc ครับ ก็สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ